และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียเรื่องของการเลือกการ์ดจอนะครับระหว่างค่ายแดงกับค่ายเขียว ซึ่งวันนี้นะครับรุ่นที่เอามาปะทะกันนะครับค่ายเขียวเนี่ยจะเป็นของ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับแล้วก็ค่ายแดงนะครับก็จะเป็นตัว RX ห้าแปดศูนย์ นะครับจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจายพิช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับเอาเป็นว่าประเด็นของค่ายแดงกับค่ายเขียวนะครับมันก็จะมีการ์ดรุ่นที่มันเหมือนจะมาชนกันได้พอดีนะครับทำให้เกิดความสับสนว่าเอ๊ะเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมเองนะครับก็คือทำคลิปที่แล้วมาเนี่ยหนึ่งหกศูนย์ Super กับ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับคือมันเป็นค่ายเขียวด้วยกันทีเนี้ยมันก็ผมว่ามันก็เลือกไม่ได้ยากมากนะครับแต่พอมาเป็นคนละค่ายนะครับรอบนี้เนี่ยมันเป็นเขียวกับแดงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องของการปะทะกันของระหว่างสีนึกออกไหมศึกสีแดงกับศึกสีเขียวนะครับซึ่งผมออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมลำเอียงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยรักค่ายเขียวไปแล้วโอเคเนาะ <laughs> ด้วยข้อเท็จจริงด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูนะครับว่าเฮ้ยแต่ละจุดของแต่ละการ์ดเนี่ยข้อดีข้อเสียอะไรยังไงมันเป็นยังไงเนาะโอเคก็ไปชมกันในคลิปเลยก็ตัดมาที่หน้าจอของผมนะครับโอเคคือผมพูดไปเล่นๆนะว่าผมจะลำเอียงนะจริงๆแล้วไม่ได้ลำเอียงนะเอาเป็นว่ามาดูข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับด้วยสเปคของมันนะครับเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ ก็คือแอดไว้นะครับ คือเขาก็มีลงขายสองศูนย์หกศูนย์อยู่นะครับ นี่นะครับก็ราคามันก็จะประมาณสัก สองหมื่น กว่าๆ สองหมื่น นิดๆนะครับอ่า ซึ่งเอาเป็นว่า ผมเองเนี่ยก็เข้าไปในกลุ่ม Facebook อันหนึ่งนะครับเขาก็มีขายการ์ดจอมือหนึ่งนะครับ ซึ่ง RX ห้าแปดศูนย์ ถ้าเป็นแปดกิกนะมันก็จะ ราคาใกล้ๆกันนะถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยก็จะ สองหมื่น ต้นๆนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคามันเป็นราคากลางหรือเปล่านะแต่ว่าก็เอาเป็นว่าราคาเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะอ่า ใกล้เคียงกันมากๆนะ โอเคอันนี้นี่ของเดือนที่แล้วนะครับมันจะอยู่ที่ อืม หมื่นแปดเก้าอ๋ออันนี้มือสองนะครับประกันเดินไปละ ราคาก็จะแกว่งๆนะครับตามราคาเหรียญนะ <laughs> พอราคามันเท่าๆกันแล้วกันเนาะสเปคมันเนี่ย ตัว สองศูนย์หกศูนย์ นะครับมันก็จะเสียเปรียบกว่าหน่อยนะครับตรงที่ว่า มันมีแรมแค่หกกิกนะแต่ว่าไอตัว RX ห้าแปดศูนย์ เนี่ยมันเป็นแรมแปดกิกเลยเอออันนี้นะเป็นจุดแรกนะที่ ผมว่า RX ห้าแปดศูนย์ เนี่ยก็ได้แต้มเยอะกว่านะครับอันถัดมานะครับมาดูใน What to Mine ต่อนะครับ What to Mine เนี่ยเขาก็เป็นการ overclock แบบกลางๆแล้วกันเนาะก็คือได้แรงขุดเท่าไหร่เขาก็จะมาสรุปไว้ให้นะครับพอเรามาดูรายละเอียดอันนี้นะครับว่าเอ้ยเอามาขุดดีไหมนะครับผมก็จะขอเลือกเป็นห้าแปดศูนย์นะครับในตัว ห้าแปดศูนย์ เนี่ยเขาบอกว่าขุด Ethash เนี่ยได้ประมาณ สามสิบจุดห้า อันนี้ก็คือต้องแฟดก่อนแล้วแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่แฟดเนี่ยคิดว่านะบางบางรุ่นนะได้ประมาณ ยี่สิบห้า นะ บางรุ่นก็เออได้ สามสิบ ก็มีนะครับ แต่ว่าเอาเป็นแบบกลางๆเนี่ยผมว่าก็ควรจะต้องแฟลตนะครับ ตัว ห้าแปดศูนย์ นะครับ ก็จะได้วิ่งได้ สามสิบ สามสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอมาเทียบกับตัว สองศูนย์หกศูนย์ นะ ในนี้ก็คือ สามสิบ นะ อืม แต่ว่าที่ผมขุดๆดูนะ มันก็วิ่งเกิน สามสิบ แน่นอนนะ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ทุกตัวนะ ถึง สามสิบสาม เลย เออ ประมาณนี้แหละนะครับ เห็นนะ ก็ ก็คือแรงขุดอีเทอร์นะ มันชนกันเลยนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องมาตัดกันที่จำนวนวัตต์นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้า สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือผมตีคร่าวๆไว้ว่า เก้าสิบ วัตต์แล้วกันนะครับ แต่ของ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดเราเอามาแฟลตแล้วกันเนาะ มาแฟลตเรียบร้อยนะครับ ไอตัวอัตรากินไฟนะครับ มันก็จะโชว์อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ วัตต์ ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องราวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็คือตัว ห้าแปดศูนย์ ที่ผมเคยใช้แล้วกันนะครับ พอเราแฟลตเรียบร้อยนะ ในตัวแอปเนี่ยของผมเองนะ อันนี้ของผมนะ คือผมอาจจะทำไม่ดีหรือทำผิดหรืออะไรเงี้ยนะ แต่ว่าผมแฟลตมาแล้วนะ ในตัวโปรแกรมเนี่ยมันบอกว่าวิ่งอยู่ แปดสิบห้า วัตต์ เก้าสิบห้า วัตต์ อยู่ประมาณนี้แหละนะ หลายๆตัวนะครับ พอไปวัดจริงๆเนี่ยมันมันเกินนะ เออ มันวิ่งใบหนึ่งก็ร้อยกว่าวัตต์ คือผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมหรือเป็นของโปรแกรมนะครับ ผมใช้ไอ้ Polaris นี่แหละนะครับ ในการ แฟลต BIOS นะครับ ที่เมื่อวานผมไปเม้นในในกลุ่มนะ <laughs> เรื่องของวัตต์ทิปนะครับ คือมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงเนี่ย เออ ไอ้ห้าแปดศูนย์ ไอ้ค่ายแดงแล้วกันนะ พอเราแฟลตแล้วเนี่ย ไอ้ตัววัตต์จริงๆเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่นะครับ พอดีผมเนี่ยออกมาจากค่ายแดงมานานแล้วแหละนะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่แบบชัวร์ๆนะครับ หรือว่าใครที่ใช้อยู่นะครับ รบกวนนะครับ ช่วยวัดวัตต์นะครับ ดูว่ามันตรงกับในตัวแอปทั้งตัว Simple Mine HiveOS หรือว่าจะเป็นพวก Windows อะไรเงี้ยนะครับ ในตัวโปรแกรมเนี่ยที่มันขึ้นมาว่ากี่วัตต์เนี่ย ลองมาเทียบดูกับตัววัตต์มิเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ ว่ามันเออมันได้เท่ากันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดได้ข้อมูลนะ ฝากเม้นทิ้งไว้ให้นิดหนึ่ง โอเค จะได้เป็นข้อมูลกันนะ อ่ะเอามาแชร์กันนะครับ อันนี้นะ อันนี้คือข้อสังเกตที่ผมผมว่านะครับ อ่ะกลับไปที่หน้าจออีกทีหนึ่งนะ อ่ะ อันนี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่วัตต์ทิปนะครับ แฟลตแล้วเนี่ยวิ่ง แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย เออ มันก็ชนกันเลยนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็มาพิจารณาอัลกอริทึมอื่นกันต่อนะครับ อัลกอริทึมอื่นๆที่ ที่น่าสนใจก็คือ Auto Like Cost นะครับ ก็คือ Ergo นะครับ อ่า Ergo นะ Ergo นี้ก็วิ่งใกล้ๆกันนะ เท่าที่ผมลองกดดูนะ วิ่งประมาณ หกสิบ นะ ห้า หกสิบ อ่า อันนี้กินไฟ อันนี้ไม่รู้วัตต์ทิปหรือเปล่านะ อ่ะ ก็ตีว่าร้อยหนึ่งแล้วกันเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นของ สองศูนย์หกศูนย์ เนี่ย Auto Lycos นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ก็ drop ลงมาหน่อยนะครับ กินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ประมาณนี้นะ เออ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ให้ดู KawPow เลยนะครับ ก็คือตัว KawPow นะครับ ห้าแปดศูนย์ เนี่ยวิ่งอยู่ สิบสาม นะครับ ซึ่งเท่าที่เคยเห็น พี่ๆเพื่อนๆทำกันก็บางตัวก็วิ่ง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรเงี้ยก็มีนะ เออ แต่ สองศูนย์หกศูนย์ นะ นี่ สองศูนย์หกศูนย์ เขาบอกว่าเขาวิ่ง สิบแปด เลยนะจ๊ะ นี่นะ เออ มันก็ แทบจะชนกันเกือบทุกอัลกอเลยนะเนี่ย พอมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ Firo นะครับ Firo เนี่ย เอ็ม ที พี นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ วิ่งอยู่ ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วน สองศูนย์หกศูนย์ นี้วิ่งอยู่ สองจุดหก เลยนะครับ ก็คือ ค่ายแดงของรุ่นนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อ ขุดเหรียญของ ของคนไทยเรานะครับ Firo เนี่ยก็ต้องตัดทิ้งไปเลยนะ ในส่วนที่เป็นของ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ก็คือพอเราได้ข้อมูลมาประมาณอย่างนี้นะครับ ได้ทั้งตัวราคานะครับ ได้ทั้งตัว แรงขุดของมันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย มาพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบว่าขุดระยะสั้นแล้วกันนะครับ ก็คือขุดแค่ช่วงนี้ หรือไม่ก็ระยะประมาณสักปีสองปีนะครับ ก็คือผมมองว่าตัวอัลกอริทึมที่มันขุดแล้วโอเคโอเคอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองตัวนะครับ ก็คือไม่เป็น อี ที เอ นะครับ ก็เป็นตัวของ Auto Lycos ก็คือของ Ergo นะครับ ทีนี้พอมามองสองตัวนี้เนี่ย ไอ้สองเหรียญนี้แล้วกันนะครับ ไอ้การ์ดสองรุ่นเนี่ย มันก็ชนกันแบบว่าเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าก็คือมันจะต้องมาตัดกันด้วยราคานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ ได้ตัวที่มี ราคาถูกกว่านะครับ ก็คือถ้า สองศูนย์หกศูนย์ เพื่อนๆได้มาสัก สองหมื่น ผมแนะนำว่าก็ไป สองศูนย์หกศูนย์ ก็ดีนะ เออ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ ห้าแปดศูนย์ มาหมื่นกว่าบาทเนี้ย ก็ไป ห้าแปดศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีความความยากอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือตัวถ้า สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ มันก็จะไม่ต้องจูนอะไรมากนะครับ ปรับตามสูตรปุ๊บก็วิ่งได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครใช้เป็นค่ายแดงนะครับ ก็อาจจะต้องมีการจูนนิดหน่อยนะครับ ก็คือไป flash BIOS นะครับ เพื่อให้มันขุดได้แรงขึ้นนะครับ คือถ้าเอาแบบบ้านๆของมันเนี่ย บางรุ่นมันก็ดี บางรุ่นมันก็ไม่ดีแล้วกัน เออ มันก็ขุดแรงตั้งแต่เกิด บางอันก็ ตั้งแต่เกิดมาก็ง่อยมาเลยอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ต้องอาจอาจจะต้องเอามาโมนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายโมนะครับ ก็ไปค่ายแดงเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าได้ราคาที่ถูกกว่าเยอะเออประมาณนี้นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ พอเรามามองว่าเออถ้าเราไม่ขุดตัว Ethash ต่อไปแล้วนะครับ เรามาขุดเอากออื่นนะครับไอตัว สองศูนย์หกศูนย์ ผมว่าดูท่าทางมันก็ดูจะคุ้มกว่านะครับ คือเพื่อนๆอาจจะเถียงว่าเอ้าไอ้สองศูนย์หกศูนย์ มันได้แรมแค่หกกิกเองนะครับ แต่ว่าผมก็จะบอกอย่างนี้นะครับว่าไอ้เหรียญตระกูลที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยเรา เราก็สามารถใช้การ์ดที่มันแรมน้อยๆเนี่ยขุดได้อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะมันเป็นอัลกอใหม่ค่า แดก ค่าอะไรเงี้ยมันก็น่าจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าขุดไม่ได้เนาะเออถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเป็นแนวอย่างนี้นะ คือเราไม่ต้องไปเอา RX ห้าแปดศูนย์ แปดกิกนึกออกไหมครับ เราเอาเป็น RX ห้าแปดศูนย์ แค่สี่กิกก็พอแล้วนึกออกไหมฮะเออประมาณนี้แหละ ทีนี้จับคู่มาชนกันเนี่ยบางทีมันชนกันยากนึกออกปะเออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคามันอิง based on ไอตัว Ether อยู่นะครับ โอเคเนาะ งงกันไหมเนี่ย <laughs> ผมเองก็คุยไปก็งงไปนะครับ เอาเป็นว่าสรุปท้ายคลิปเลยนะครับ ถ้าเกิดชนกันนะครับเป็น RX ห้าแปดศูนย์ แปดกิกนะครับกับ สองศูนย์หกศูนย์ ใจผมนะครับ ผมก็ลำเอียงไปให้ไปซื้อ สองศูนย์หกศูนย์ เถอะ มันง่ายกว่านะ มันทำโคตรจะง่ายเลย แล้วก็คือเซตไม่กี่อย่างตืดๆๆจบเลยนะครับสำหรับใครมือใหม่อยากประกอบเองเนี่ย ปัญหาค่อนข้างน้อยนะครับ ไป สองศูนย์หกศูนย์ ได้เลย ส่วนถ้าใครมือเก่าหรือว่าเอ้ยเริ่มเก่งประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไปลองค่ายแดงเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ แต่ว่าของผมเองเนี่ยผมค่อนข้างอยากจะประหยัดเวลานะครับ ตัวค่ายแดงเนี่ยผมก็ตัดทิ้งออกไปเลยนะครับ ในรุ่นที่ต้องแฟลตประมาณนี้เนาะ ส่วนใครงบน้อยนะครับก็ RX ห้าแปดศูนย์ หรือตระกูลค่ายแดงเนี่ยที่เป็นสี่กิกนะครับ ก็เป็น choice ที่โอเคประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือซื้อมาเป็นมือสองนะครับ ทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เอามาแฟลตเอามาโมเอามายำเอามาอะไรเงี้ยก็ลองโมโมกันได้นะครับ แล้วก็จะได้สูตรลับของเราเอง แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราทำได้ใบสองใบแล้วเนี่ยไอใบถัดๆมาเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วประมาณนี้แหละนะครับ แต่ก็จะเสียเวลานิดหนึ่งประมาณนี้แหละเนาะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงได้ประโยชน์กันนะครับ ผมเองก็จะไม่ฟันธงนะครับว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะครับ เพื่อนๆก็ตัดสินใจด้วยข้อมูลที่ผมนำมาเสนอแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ไปกดกันได้เลยนะครับ เค้สริกกันไฟดูด โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม